ใจสั่นใจหวิววูบเป็นไรเนี่ย หมอคะช่วยด้วย
อาการใจสั่นใจหวิว หายใจไม่อิ่มวูบจะเป็นลม ใครเคยเป็นบ้างครับที่ไปตรวจหาอะไรก็หาไม่เจอ หมอมีคำตอบครับ บางคนที่มีอาการแบบนี้อาจจะเกิดจากความเครียดกังวล นอนไม่พอ หรือดื่มน้ำน้อยก็ได้นะครับ แต่บางคนก็ไม่เป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นสัญญาณของโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับ แต่ทำยังไงเราถึงจะตรวจเจอโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะก็เหมือนโจร มันจะชอบขึ้นเวลาที่เราไม่ได้เฝ้าไว้ เหมือนกับตอนที่เรามาโรงพยาบาลตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเอ็กโคทำ CT ก็ดันไม่เจอความผิดปกติ ดังนั้นเราก็ต้องติดตัวบันทึกคลื่นไฟฟ้าหัวใจแบบต่อเนื่อง ซึ่งก็จะมีตั้งแต่ 24 ชั่วโมง 48 ชั่วโมง หรือ 1 สัปดาห์ ติดไว้ต่อเนื่องเพื่อดูว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะเมื่อไหร่ แล้วมันสัมพันธ์กับอาการที่ใจสั่นใจหวิววูบเป็นลม ถ้าตอนนั้นมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจเต้นผิดปกติก็นั่นแหละครับ ก็คือเป็นอาการของหัวใจเต้นผิดจังหวะ ดังนั้นถ้าใครมีอาการใจสั่นวูบจะเป็นลมรู้สึกหวิวหวิวใจสะดุดแนะนำให้มาโรงพยาบาลนะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะตรวจโดยละเอียดว่าวิธีไหนจะเหมาะสำหรับคุณนะครับ